ระหว่างวันที่ 6-11 ธันวาคมทุกปี ผู้ที่ชอบเที่ยวทะเลและชอบทดสอบกำลังไม่ควรพลาด การแข่งขันว่ายน้ำข้ามเกาะ และการแข่งขันจักรยาน Banphe ใจเกินร้อย ในเทศกาลเที่ยวทะเลหาด Banphe เกาะเสม็ด ผู้ที่เข้าแข่งขันว่ายน้ำข้ามเกาะงานนี้จะได้ไปเที่ยวเกาะเสม็ดด้วยเรือ แล้วได้สำรวจน้ำทะเลระหว่างเกาะเสม็ดกับลานหินขาว Banphe ด้วยการว่ายน้ำกลับมาเอง คุณจะได้สัมผัสน้ำทะเลในอ่าวไทยจากริมฝั่ง Banphe ออกไปถึง 5 กิโลเมตรกว่าๆ ระหว่างว่ายน้ำก็จะได้พบไรทะเลมาตอดให้จักจี้แสบๆคันๆ คุ้มมาก สำหรับการเที่ยวแบบทดสอบกำลังของตัวเองแบบนี้ ถ้าหมดพลังระหว่างลอยคอในทะเล ว่ายน้ำต่อไปไม่ไหวแล้ว จะมีเรือตรวจการคอยช่วยเหลือนักกีฬาทุกท่าน เมื่อผ่านการทดสอบว่ายน้ำเข้าสู่ฝั่งที่ลานหินขาว Banphe บททดสอบพลังครั้งนี้ยังไม่จบ คุณยังต้องทดสอบกำลังต่อด้วยการวิ่งถือธงต่อไปยังเส้นชัยอีก 4.2 กิโลเมตร จะได้เป็นจอมพลังของจริง ผู้ที่สนใจกิจกรรมท้าพลังแบบนี้ติดต่อที่สมาคมไตรกีฬาแห่งประเทศไทย คุณวิจิตรสิทธินาวิน เบอร์โทรตามที่โชว์ด้านล่างเลย สำหรับผู้ที่ว่ายน้ำไม่แข็งแต่อยากลองเที่ยวทะเลท้าพลังก็ทำได้โดยการเข้าร่วมแข่งขัน ปั่นจักรยาน Banphe ใจเกินร้อย ซึ่งก็คือการแข่งขันแบบเปิดหรือ Open Style ไม่จำกัดประเภทรถจักรยาน รถพง รถพับ รถจักรยานซื้อกับข้าว รถอะไรก็ได้ ขอแค่มีใจ แต่ส่วนใหญ่ผู้ที่เข้าแข่งขันที่เอาจริงเอาจังจะใช้จักรยานประเภท เสือหมอบ เสือภูเขา จักรยานจะไม่จำกัดประเภท หรือเรียกว่าการแข่งขันประเภท VIP โดยเส้นทางการแข่งขันจะปั่นชมวิว ถนนริมหาดและในเขตเทศบาล Banphe ระยะทาง 50 กิโลเมตร ในระยะเวลา 3 ชั่วโมง การเข้าร่วมกิจกรรมนี้ รับรองได้เพิ่มพลังให้กล้ามเนื้อน่องแน่นอน ผู้ที่สนใจติดต่อ ชมรมจักรยาน Banphe คุณสัญญา คุณศรีนิน คุณพศ คุณเอ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์ได้เลย ถ้าชอบโชว์พลังรักทะเล มา Banphe ต้นเดือนธันวา ฟินผุดๆ รับรอง
I'm gonna take all I can take.